สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ Yaisom ก็มาเลาะสวนคือเก่าค่ะ อันนี้ต้นกระเจียวเพชรน้ำผึ้ง ตามกำลังแฮงค่ะพี่น้องเอาขี้หมูใส่ ก็ตัดหญ้านำถากเล็กน้อย ส่วนหลายก็ตัดนั่นแหละค่ะ เพราะว่าหญ้าขึ้นรกแล้วตอนนี้เนาะ ฝนตกแทบทุกมื้อค่ะ ก็บ่งามปานใดเนาะ เพราะว่าอากาศก็ร้อนหลายค่ะพี่น้อง ก็มีหลายกอแล้วเนาะ ตั้งแต่เริ่มปลูก10เง้าเนาะ Yaisom ซื้อมา10เง้า 10เง้า 10หัว มาปลูกก็แยกขยายออก ก็ได้คันคูนึงค่ะ เอาขี้หมูกองใส่มานี่แหละ ตามกำลังแฮงนี่แหละค่ะ เอาปลูกไว้ มีหลากหลายเนาะ เราอยากกินยามใดก็ได้กินแบบนี้ กระเจียวป่าก็มีค่ะ อยู่ข้างป่า ในสวนก็มีเกิดเองค่ะ และ จากนั้นก็ Yaisom ก็มาเก็บมะเขือเปราะพี่น้อง แต่ก่อนนี่ บ่ได้เลาะเบิ่ง พอมาเบิ่งมื้อนี้แล้วโอ้ย ลูกอ่อนๆ กำลังเกิดค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ มะเขือเปราะตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ ตั้งแต่ หน้าหนาวช่วงปลูกผักปีที่แล้ว Yaisom ก็ปลูก แล้วก็ตัดต้นเนาะ แต่งสาวใหม่ อันนี้ยังไม่ได้ตัด กินมะเขือเก่านี่แหละค่ะ มะเขือใหม่ก็ปลูกไว้แล้ว ลูกอ่อนๆ ก็มีพอได้อยู่พี่น้อง เพิ่งเห็นเลาะเก็บนำกันเด้อพี่น้อง มะเขือเปราะ ก็หลากหลายสายพันธุ์เนาะ อันนี้คือต้นกล้าที่ Yaisom ซื้อมา ถุงละ10 บาท มีตั้ง13ต้นบ่ปังนะ13หรือ15นี่แหละ Yaisom ก็อยากลืมๆแล้วเนาะ ถุงละ10 บาท ถูกมากๆ แต่ว่า มีหลากหลายสายพันธุ์แบบนี้ค่ะ แต่บ่เป็นหยังเนาะ มาเก็บมะเขือเปราะนำกันเด้อพี่น้อง ลูกอ่อนๆ กรอบๆ เป็นตาแซ่บเนาะ กินกับป่นน้ำพริกมาค่ะ ซุปใส่เห็ด ใส่เห็ดบด เห็ดบดเห็ดก้อนนี่ก็แซ่บค่ะ มะเขือ เวลาซื้อเขาเนี่ยแพงแพงค่ะพี่น้อง มะเขือช่วงนี้ราคาแพงค่ะ ขนาดขายส่งนี่กิโลละ20 บาท ขายส่งได้นี่พี่น้อง อยู่ในตลาดบ่แม่น30 35พุ่นบ่ Yaisom ว่าเนาะ นี่ ก็ดีเนาะ เฮามีในสวนบ่ได้ซื้อค่ะ ประหยัดรายจ่ายหลายค่ะ อันนี้บ่ได้เว้า ช่วงนี้หน้าฝนยุงลายก็หลายค่ะ เข้าป่าสวนมะพร้าวนี่ ป่าเห็ดก็คือกัน หลายยุง ก็ระวังกันด้วยนะคะ ย้านไข้เลือดออกเนาะ มะเขือนี่ก็ปลูกไว้หลายมุมอยู่ค่ะพี่น้อง มะเขือเปราะอยู่ในดงหญ้า ปลอดสารขนาดแท้ล่ะค่ะ อยู่ในดงหญ้า ปล่อยธรรมชาติ <laughs> พี่น้องเอ้ย บ่ว่าหยัง มะเขือลายคางกบก็มีค่ะ อันนี้ซื้อจากตลาดมาเพาะเอง มะเขือเปราะลายคางกบ มีหลากหลายค่ะ เลือกกินเนาะ กินก็อร่อยไปคนละแบบค่ะ เฮาเข้าสวนได้เก็บเล็กเก็บน้อยกะมีความสุขเนาะพี่น้อง อยากกินหยังกะพอมีหั้นนะ เข้ามาเห็นแบบนี้กะสุขใจเนาะ แต่ละคนกะ Yaisom ว่าก็น่าจะเหมือนกันนะคะ หญ้าเบิ่งรอบๆ พี่น้องบ่ หญ้า ส่วนพริกกะบ่ค่อยงามแล้วค่ะ โดนแดดเนาะช่วงนึงนะ ยอดผักบุ้งพี่น้อง ยอดผักบุ้งสวยๆ อันนี้ก็อยู่ในสวนผักคือกันค่ะพี่น้อง มาเก็บ Yaisom สิเอากรรไกรตัดเอาค่ะ จะเอาไปผัดน้ำมันหอยแซ่บๆ โอ้ย พี่น้องสิล้มเลยนี่ ยอดผักบุ้งปลอดสารค่ะ เก็บในสวนผัก แต่ว่าตอนนี้หญ้าเต็มแล้วค่ะพี่น้อง แต่ก่อนปลูกสวนผักเนาะ ตัดหลายๆ รอบ ตัดติดดิน แล้วก็ไถพรวนตากแห้ง กว่าหญ้าสิเกิดก็โดนหลายเดือนค่ะพี่น้อง เก็บผักบุ้ง เก็บผักบุ้ง ผักบุ้งอันนี้เกิดเองเลยพี่น้อง เอาไปผัดเนาะ ผัดน้ำมันหอยค่ะ อันนี้ เอา นี่ ผัดน้ำมันหอย มะเขือเปราะที่ Yaisom เก็บค่ะ ก็ได้แค่นี้แหละเนาะ หลังจากเก็บมะเขือเปราะ Yaisom ก็ไปตัดผักบุ้ง สิมีผักบุ้งแก้วนำค่ะพี่น้อง ผักบุ้งแดง ผักบุ้งแก้ว เกิดเองทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง แต่ก่อนสิหลายกว่านี้เนาะ Yaisom ขุดออกตอนปลูกกระเจียวเพชรน้ำผึ้ง กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งขุดออก อันนี้ต้นข้าวเหลือ ถ้าบ่ขุดออก โอ้ย หลายกว่านี้ค่ะ เดี๋ยว Yaisom สิไปเลาะเบิ่งร่องน้ำท้ายสวนมะพร้าว ปลูกไว้ อันนั้นก็ผักบุ้งแดง แค่นี้แหละค่ะ เก็บผักในสวน ปลอดสารค่ะพี่น้อง สดๆ จากสวนปลอดสารค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ